ทุกรับความสำราญเจอกับฉันนั้นมาเล่นรอบกองไฟเจอกับฉันนั้นมาเล่นรอบกองไฟไฟมันลุกมันมีความร้อนไม่อาจทนความร้อนของไฟ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็พบกันอีกครั้งกับผมแอลในช่อง Cap.MAKATE นะครับ วันนี้ก็จะเป็นช่วงแคปพาเที่ยวนะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่
ไฟจะลุกจะร้อนเพียงใดสุขหรือไทยรวมวงเฮฮาสุขหรือไทยรวมวงเฮฮา
อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อยู่ที่โรงเรียนบ้านกรวดวิทยาคารนะครับ
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้อง
วันนี้มีกิจกรรมดีๆที่จะพาทุกคนมา ชมกันนะครับนั่นก็คือกิจกรรมการเข้าค่ายพักแรม
ให้ส่งตู้เปียกส่งตู้เปียกส่งตู้เปียก
ของลูกเสือเนตรนารีนะครับระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง
เสื้อตู้เปียกเสื้อตู้เปียกเสื้อตู้เปียก
นะครับตอนนี้กิจกรรมก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านไป
เปียกเสื้อเปียกเสื้อกระเปียก แมงตับเต่า
ดูภายในนะครับ ว่าภายในค่าย
ออกลูกข้างหลัง
ของลูกเสือเนตรนารีในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง
เป็นแมงอีหยัง
ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก
โอ้ยแมงกินุนแมงกินุนแมงกินุน
ปีนี้จะมี กิจกรรมอะไรที่น่าสนใจในการกระตุ้นการเรียนรู้
ตาต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบ
และการอยู่ค่ายพักแรมตลอดระยะเวลา สอง วัน หนึ่งคืนนะครับ ของโรงเรียนของเรากันบ้าง เอาละเมื่อทุกคนพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ ไปครับ
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ลืมความทุกข์เพลพัน
อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นลูกเสือเนตรเนตรนารี
แสนดี
เนตรนารีกองที่หนึ่งใช่ไหมครับอ่า
กองสองเหลือสองคนค่ะ
เก เนตรนารีกองที่หนึ่งที่มีการแต่งกายที่ถูกต้องตามระเบียบของการแต่งกายนะครับ
ปามปามปามดูดูความเป็นคนมันสับมันสน
ใน ในปีนี้นะครับ ส่วนกองที่สองโผล่มาสองคนสมแล้วกับที่เป็นกองที่สองนะครับ
คนล้นเงิน หนา พ้นพลอยภัย บางคนจนแสนจงผ่อนจำคลายหัวใจด้วยเพลงเอ้า
อ่า แล้วก็นี่คือ บรรยากาศของการเข้าเข้าค่ายนะครับ หลังจากที่ไปลอดซุ้มหัวเสือมาแล้ว นักเรียนก็จะมีความเป็นเสืออยู่อยู่ที่หน้าตาของตนเองนะครับ นี่ เสือต้องมีลายนะครับ ถ้าไม่มีลายเราคือหมาน้อยธรรมดานะครับ ตรงนั้นเสือเสือเสือต้องมีลาย ส่วนนี้คือพ่อเสือนะครับ พ่อเสือของเรา นี่ ตอนนี้ยังเป็นลูกแมวอยู่นะครับ เมื่อลอดซุ้มเสร็จแล้วจะกลายเป็นลูกเสือนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นพรีเซนเตอร์ในการแต่งแต้มสีนะครับนี่ อ่านะครับพรีเซนเตอร์ในการ แต่งแต้มสีอยู่หน้าหัวเสือของเราจะมีพ่อพ่อเสือและแม่เสือ นะนะครับ
มาให้ตรงเวลา เกิดมาเป็นคนต้องมันฝึกฝนให้ตรงเวลาท้องตรงตรงเวลาเราต้องมาให้ตรงเวลา มันฝึกฝนให้ตรงเวลาวันคืนไม่เคยคอยท่าวันเวลาไม่เคยคอยใคร
วันบันดาลดลให้เรามา ให้เรามาพบกัน เจอกันวันนี้ดีอกดีใจ ไปไม่รู้เลยว่าจะอยู่แห่งไหนคนใดบรรดาจะอยู่เมืองฟ้าคนตาคนใจสวรรค์บันดาลสวรรค์บันดาลดลให้เรามา ให้เรามาเจอกันวันใหม่ เจอกันวันนี้ดีอกดีใจ ไปไม่รู้เลยว่าจะอยู่แห่งไหนภายในคนดาจะอยู่เมืองฟ้าคนตาคนใจสวรรค์บันดาล
นั่นแหละ
ไอ้คนทรยศ ผมโอเคมากเลยถ่ายเยอะเลยครับ
เรายังสังตอนก่อนกันผู้สาวกลางเป็นไม่เสียพี่สาว โอ้
อยู่เทิงน้องอยู่ข้างล่าง
เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนั่ง ไอเรียงเด้อน้องเรียงเด้อเรียงนั่ง มันก็เสียวทุกครั้ง ยามลมมันพังมันพังมันพังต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 ังน้องเดือเรียงดัง
ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอสาวแหล่บรรณาตาหวานได้พบน้องคนนั้นสุขสำราญพัทรประภา
เริ่มเลยนะคะ เกิดโมเจียดมาเนอะอยากลองมันทาประบากอย่างนามันเกยกันรักเมื่อจะตุ้มจีทาอ้อยเจอตามเกิดอ้อยเมียนกันเนิดกึดจะรัวซีวัยรุ่นปลอดสไรสมัยสมัยเป็นมอเตอร์ไซค์รัวแต่เคลียร์เมียนต้องจูเมียเมียนต้องเจีย
เดี๋ยวก็ได้เจีย
เคลียร์ดาวเวเลียน้องทา
รีบเอาไปส่ง เขียนเซ็นเป็นที่อีกหวังที่เขียนว่าเซ็นเป็น top secret
ที่เก็บไว้นานพอดู บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครู
อีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอายเป็นไงก็แดงจะได้เจอกัน ไปแล้วไปทะเลแล้ว
เคยดูกับข้าร่างเคยจะเป็นนกมือตอนดึกทุกวันนั่งชมกันด้วยกันสองคน
ไปมอง ลงโนรา เมือง ประเพณี ใช่ประเพณี
โอ้ยมุกมุก โอกาสโอกาส โอ้ยโอ้ย
ปาดเธอปาดเธอปาดอ่อนซอนส่งไปเห็นแต่แต่ยังหลับ ส่งไปกัน แต่น้อยที่เขาไหวเป็นตนมีห้องมามีกันแล้วไปมีแล้วไปแล้วมีกันแล้วไป เอาไหมคนรอสำอายเอาบ่ มักบ่ เอาไหมอ่ะเอาเปล่า เอาคือลองรัดวะ
ได้มาก็สาวแลเด้อ สาวแลเด้อสาวแล จำอะไรเลย คือ นะนะ โอเค
นี่ผู้กำกับของเรานะครับ
ได้ น้องเปลี่ยนสี กันน้อง